บ้านมาบเหียงยินดีต้อนรับ
บ้านมาบเหียง อยู่หมู่ที่ 10 ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เนื่องจากหมู่บ้านมีต้นยางเหียงอยู่มาก เมื่อรวมกันจึงเรียกว่า บ้านมาบเหียง
วิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง หมู่ที่ 10 ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 เพื่อรวมกลุ่มเกษตรกรผลิตและจำหน่ายมะม่วงผลสด 4 สายพันธุ์ ได้แก่ มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงฟ้าลั่น มะม่วงเขียวเสวย และมะม่วงแรด ปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง มีสมาชิกจำนวน 31 คน พื้นที่การผลิตมะม่วงจำนวน 1,600 ไร่ และผลผลิตมะม่วงผลสดจำนวน 800 ถึง 1,000 ตันต่อปี ดำเนินกิจกรรมภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างคุณภาพผลผลิตใกล้ชิดเกษตรกร และมีนายสงครามธรรมะ ดำรงตำแหน่งประธานวิสาหกิจชุมชน การลดต้นทุน และแปลงตัวอย่างให้สมาชิกได้เรียนรู้ มีโครงการจัดอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก มีการนำสมาชิกไปศึกษาดูงานจากกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ มีการส่งเสริมทายาทเกษตรกร สู่การเป็น Young Smart Farmer และเข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชนมีแนวคิดในการจัดการทุน เพื่อให้สามารถมีทุนในการประกอบการได้ ภายใต้เงื่อนไขของการพึ่งตนเองเบื้องต้น โดยมีที่มาของเงินทุนจากการรวมหุ้นของสมาชิก เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากกลุ่มเกษตรกรทำไร่หนองโพรง และงบประมาณโครงการจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น กองทุนปุ๋ย ประชารัฐ มีการจัดการความเสี่ยงด้านผลกำไร โดยจัดสรรผลกำไรออกเป็น 7 ส่วน คือ 1. เงินปันผลให้สมาชิก20% 2. ทุนเพื่อสาธารณประโยชน์10% 3. ค่าใช้จ่ายในการบริหารกองทุน10% 4. ค่าตอบแทนกรรมการ10% 5. เป็นทุนสำรองกลุ่ม25% 6. เป็นทุนการพัฒนาศึกษาอาชีพ15% 7. เป็นสวัสดิการสมาชิกกลุ่ม10%มีการดำเนินกิจกรรมการจัดหาปัจจัยการผลิต การจัดหาเงินทุน การรวบรวมผลผลิต การส่งเสริมองค์ความรู้ และการจ้างงานให้กับสมาชิก รวมถึงคนในชุมชน สร้างกิจกรรมที่หลากหลาย เกื้อกูลกันตามฐานทรัพยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการจัดระบบสวัสดิการสำหรับสมาชิกกลุ่ม 7 ด้าน คือ การคลอดบุตร ผู้สูงอายุ การนอนพักในโรงพยาบาล การเสียชีวิต ผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการในชุมชน ผู้ประสบภัยพิบัติ และสวัสดิการสมาชิกผู้ร่วมมือ นอกจากนี้ยังมีการร่วมกิจกรรมในชุมชน และจัดสรรผลกำไรจำนวน10%เพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน หมู่บ้านมาบเหียง มีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาสู่การเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมีวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง เป็นหนึ่งในฐานเรียนรู้และจุดสนใจ จึงมีการสร้างสรรค์ สร้างมูลค่าเพิ่ม และพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป มีการบรรจุภัณฑ์มะม่วงผลสด การทำกิ่งพันธุ์จำหน่าย การจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ การจัดโซนการผลิตให้นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมสวนมะม่วงได้ ความสามารถในการบริหารและการจัดการสถาบัน ด้านแผนการดำเนินงาน วิสาหกิจชุมชน มีการประชุมกลุ่มเป็นประจำ เพื่อทราบถึงปัญหาความต้องการของสมาชิก และสร้างความร่วมมือในการทำงาน มีแผนงานประจำปี สนับสนุนการเรียนรู้ของสมาชิก การมีส่วนร่วมทำงานกลุ่มในกิจกรรมต่างๆ มีกิจกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้แก่กลุ่ม และให้การสนับสนุนกิจกรรมตามความถนัดของสมาชิก มีกองทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ประสานและร่วมมือกับกลุ่มองค์กร ส่วนราชการ และแจ้งผลการดำเนินงานของกลุ่มให้สมาชิกได้รับทราบ มีแผนการดำเนินกิจกรรมการลดต้นทุน
Created with free version for non-commercial use.
ด้วยกิจ กรรมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การผสมปุ๋ยใช้เอง กิจกรรมการป้องกันกำจัดโรคและแมลงโดยวิธีผสมผสานและใช้สารชีวภัณฑ์ กิจกรรมการตรวจแปลงสม่ำเสมอและใช้วิธีเขตกรรมในการดูแลแปลง กิจกรรมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพปั้นเม็ด ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมี มีแผนการดำเนินกิจกรรมการเพิ่มผลผลิต ด้วยการจัดหาแหล่งน้ำประปาเพื่อการเกษตรจำนวน 2 จุด การปลูกปอเทืองเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน การห่อผลผลิตด้วยถุงคาร์บอน มีแผนควบคุมหรือแผนบริหารความเสี่ยง ด้วยการวางแผนการผลิตรายบุคคล IFPP ส่งเสริมการสร้างกิจกรรมทางเลือก ลดความเสี่ยงจากการปลูกพืช เชิงเดี่ยว
Created with free version for non-commercial use.
และจัดให้มีการทบทวน จัดทำแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเป็นประจำทุกปี
Created with free version.
การเงิน วิสาหกิจชุมชนมีการจัดสรรการใช้โรงคัดแยกผลผลิตทางการเกษตรและตะกร้าผลไม้ โดยแจ้งความจำนงมายังกลุ่ม เพื่อการจัดสรรให้กับสมาชิกอย่างเหมาะสมเท่าเทียมกัน มีการบริหารจัดการเงินกองทุนผ่านมติจากที่ประชุมคณะกรรมการ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มและสมาชิกส่วนใหญ่ มีการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพสูงสุด 4 ด้าน คือ 1. การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า มีการจัดทำฝายชะลอน้ำขนาดกลางเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง มีการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน แก้ปัญหาน้ำท่วมขัง กระจายความชุ่มชื้นสู่ชั้นดิน
Created with free version for non-commercial use.
2. การใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร มีการนำกิ่งจากการตัดแต่งมาเผาถ่าน ทำถ่านอัดแท่ง ใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนและจำหน่าย มีการนำผลผลิตที่เสียหายไม่สามารถจำหน่ายได้มาทำน้ำหมักชีวภาพใช้ในแปลง 3. ลดการใช้สารเคมี มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพปั้นเม็ด การใช้สารชีวภัณฑ์และสมุนไพรไล่แมลง และ 4. เกษตรที่สอดคล้องกับระบบนิเวศ มีการเลี้ยงชันโรงช่วยในการผสมเกสร และการปลูกปอ ด้านระบบบัญชี มีการบันทึกบัญชีส่วนบุคคลของสมาชิก และใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการบันทึกบัญชีกลุ่ม มีการสื่อสาร เปิดเผยข้อมูลการเงิน บัญชีอย่างสม่ำเสมอ ในการประชุมประจำเดือนของกลุ่ม และมีการปันผลหุ้นในการประชุมสามัญประจำปี มีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลบัญชี เพื่อแสดงฐานะทางการเงิน และการบริหารกิจการ การวางแผนการดำเนินธุรกิจ ด้านการจัดการข้อมูล กลุ่มมีการจัดทำข้อมูลพื้นฐาน แผนธุรกิจ ข้อมูลสมาชิก ทะเบียนหุ้น บัญชี การบันทึกประชุม เป็นสัดส่วนในรูปแบบเอกสาร และไฟล์ในคอมพิวเตอร์ มีการปรับปรุงข้อมูลตามวาระอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันพร้อมใช้งาน และมีการนำข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจ แก้ปัญหาของกลุ่ม และด้านการประชาสัมพันธ์ ติดต่อสื่อสาร โดยมีการสื่อสารภายในกลุ่มสมาชิกและเครือข่าย ด้วยการจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง มีการอบรมสร้างความเข้าใจ เผยแพร่องค์ความรู้ อย่างน้อยปีละ2ครั้ง และมีการ สื่อสาร
Created with free version for non-commercial use.
ผ่าน แอปพลิเคชัน LINE กลุ่มผลิตมะม่วงบ้านมาบเหียง มีการสื่อสารกับบุคคลภายนอก โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางติดต่อ Facebook Fanpage มะม่วงน้ำดอกไม้ แมงโก้แลนด์ปราจีนบุรี และ LINE Official มะม่วงน้ำดอกไม้ แมงโก้แลนด์ปราจีน จากผลการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อความเจริญก้าวหน้า ความรักสามัคคี และความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมถึงการเชื่อมร้อยระบบเศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเองของหมู่บ้าน โดยการน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้และดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัด อำเภอ ส่งผลให้สมาชิกมีความรักสามัคคี มีความเข้มแข็ง มีรายได้มากขึ้นจากการประกอบสัมมาชีพ มีรายได้ผ่านเกณฑ์จปฐ.ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นอย่างดี รวมถึงได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจจากหน่วยงานต่างๆ